สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็ เริ่มให้กับแฟนแมนยูก่อนอีกวันนะครับ พอดีข่าวออกมาล่าสุดเลยนะครับ เรื่องราวของข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันนี้นะครับ อาจจะไม่เกี่ยวกับการย้ายทีมทั้งหมดนะครับ เรื่องราวของจูดเบลลิงแฮมเนี่ยก็คือผมได้สรุปไปในสรุปข่าวการย้ายทีมไปแล้วนะครับ เราไปติดตามกันได้นะครับว่าแมนยูเนี่ยตอนนี้ต้องแข่งกับดอร์ทมุนด์นะครับเรื่องราวของ Manchester United ในวันนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับเกมการแข่งขันเมื่อคืนนะครับ Manchester United ก็บุกไปเอาชนะดาร์บี้เคาน์ตี้ได้0-3 นะครับ แล้วเป็นการเจอกันอีกครั้งนะครับของเวลูนี่นะครับกับเพื่อนเก่านะครับ ก็บรรยากาศนะครับแฟนแมนยูยังคงรักเวลูนี่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เรื่องราวหลาย ๆ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ รวมถึงเรื่องราวการเซ็นสัญญาถาวรกับอิกาโลจะเกิดขึ้นไหมนะครับ เพราะว่าฟอร์มของอิกาโลในตอนนี้เมื่อคืนยิง 2 ประตูนะครับ แล้วก็ฟอร์มการเล่นเนี่ยก็ประทับใจนะครับ มากกว่าเจสซี่ลินการ์ดอีกนะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับ สรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันช่วงเวลาประมาณเที่ยงตรงนะครับ ข่าวที่1นะครับ เริ่มต้นด้วยอาการบาดเจ็บก่อนนะครับ มีข่าวร้ายนิดนึงนะครับ แต่ว่า เป็นเรื่องราวความกังวลของอาการบาดเจ็บของแฮร์รี่แม็กควายนะครับ เมื่อคืนนี้เนี่ยคือตามรายงานจากสื่อต่างประเทศนะครับ ได้พูดถึงบิสซาก้ากับแม็กควายนะครับที่มีอาการบาดเจ็บนั่นเองนะครับ เมื่อคืนนี้เนี่ยพูดถึง 11 ผู้เล่นตัวจริงนิดนึงนะครับ ก็เมื่อคืนนี้ line up เนี่ยมี ผู้รักษาประตูเนี่ยโรเมโรนะครับ แล้วก็เป็นดัลลอตนะครับ แล้วก็เป็นเลดินเลิฟกับจับคู่กับเอริกไบยี่นะครับ แล้วก็แบ็กซ้ายเป็นลุคชอ คู่กลางเป็นแม็กโทมิเน่กับเฟสนะครับ แล้วก็บูโน่เฟอร์นันเดสเนี่ยเป็นจอมทัพนะครับ แล้วก็ หน้าเป็นลินการ์ดนะครับ มาต้าแล้วก็อีกาโลหน้าเป้านะครับ ลินการ์ดอลิมเซนกับมาต้านะครับ ก็ผลปรากฏเมื่อคืนนี้ก็บุกไปชนะได้ 3-0 0-3 นะครับ คือตามรายงานในสื่อต่างประเทศได้บอกนะครับ ว่าหลายๆคนเนี่ยกังวลกับอาการบาดเจ็บของเฮนรี่แม็กควายเนี่ยก็คือตอนนี้เนี่ยเป็นอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้านะครับ แล้วก็ความน่าจะเป็นตามรายงานจาก Sky Sports นะครับว่าอาการบาดเจ็บข้อเท้าไม่ดีขึ้นนะครับ มีโอกาสที่จะพลาดการลงสนามในเกมที่จะเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้นะครับ แต่ว่าผมเชื่อว่าท้ายสุดอะแม็กควายได้ลงแน่นะครับ เพราะว่าเกมนี้เองเนี่ย โซชาค่อนข้างที่จะห่วงมากนะครับ ก็ถึงแม้ว่าแฮร์รี่แม็กควายไม่ได้ลงนะครับ แต่การจับคู่ระหว่างเอริกบายี่กับเรดิเลิฟเนี่ยมันก็เราก็จะเห็นความแข็งแกร่งบางช่วงได้ แต่ว่ามีจังหวะพลาดเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นการเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยมันไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับ เป็นเกมระดับโลกเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือตอนนี้3ประสานแนวรุกของ แมนซิตี้เนี่ยถ้าส่งเด็กลงสนามนะครับจบแน่เพราะว่าซิตี้เองเนี่ยเกมรุกไม่เป็น2รองใครในลีกอยู่แล้วนะครับแต่การบาดเจ็บของแฮร์รี่แม็กควายเนี่ยจะเป็นเหตุผลสำคัญไหมอ่ะถ้าแมนยูไม่เก็บ3แต้มเนี่ยเอาง่ายๆเกมในวันอาทิตย์นะครับถ้าแมนยูเก็บ3แต้มเนี่ย ลุ้น top 4แบบ สุดๆละนะครับมันเป็นอะไรที่โมเมนตัมในตอนนี้เนี่ยด้วยฟอร์มการเล่นของแมนยูนักเตะของแมนยูเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงของความมั่นใจสูงมากนะครับก็ตามนี้นะครับรอลุ้นกันนะครับแฟนแมนยูว่าอาการบาดเจ็บของแฮร์รี่แม็กควายกับอารอน วานบิสซาก้าเนี่ยจะดีขึ้นกว่าเดิมหรือไม่นะครับแต่ตามรายงานของสื่อต่างประเทศนะครับ แม็กควายจะพลาดการลงสนามในเกมที่จะเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันอาทิตย์นี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอิกาโลนะครับเรื่องราวการเซ็นสัญญาถาวรนะครับเมื่อกี้ผมก็ทำเรื่องราวของสรุปข่าวไปแล้วนะครับ ทั้งสื่อต่างประเทศนะครับได้พูดถึงนะครับว่าการเซ็นสัญญาระยะสั้นกับอิกาโลนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่สั้นเกินไปนะครับมันตรงข้ามกับผลงานของเขาเลยนะครับแฟน Manchester United บางส่วนนะครับก็มีความกังวลใจเหมือนกันว่าสโมสร Manchester United เองเนี่ยจะไม่เซ็นสัญญาถาวรกับอิกาโลนะครับอิกาโลได้ลงสนาม2นัดอย่างน้อยนะครับก็ยิงไปแล้ว3ประตูอย่างน้อยนะครับในตอนนี้เองเนี่ยเป็นเรื่องที่น่ากังวลจริงนะครับแต่ตามรายงานจาก Daily Mail The Daily Mail ในวันนี้นะครับว่าโซชาเองเนี่ยมีความตั้งใจเลยนะครับจะตอบแทนอิกาโลโดยการมอบสัญญาถาวรให้กับอิกาโลนะครับก็ยังไม่ได้ official จากสโมสรอย่างเป็นทางการนะครับแล้วที่สำคัญก็คือตอนนี้เองเนี่ย การได้อิกาโลมาเสริมทัพเนี่ยและยิงประตูได้มันมีกว่าดีกว่าที่มีนักเตะประจำลงเล่นแต่ยิงประตูไม่ได้นะครับก็เป็นการเปรียบเทียบนะครับว่าอิกาโลเนี่ยสมควรที่จะเซ็นสัญญาถาวรกับ Manchester United ได้แล้วนะครับอันนี้ก็ต้องดูใจของโซชาแล้วแหละนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของโอเลกุน่าโซชากันบ้างนะครับก็ในวันนี้เนี่ยโซชานะครับก็ได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่า วันนี้ ผู้รักษาประตูอย่างเซร์จิโอโรเมโรเนี่ยก็มีจังหวะเซฟสวยๆหลายหลายเซฟเหมือนกันนะครับโดยจังหวะที่บินปัดลูกยิงฟรีคิกของเวลูนี่นะครับลูนี่ผมจำไม่ผิดน่าจะยิง2ลูกที่เข้ากรอบอะอย่างน้อยนะครับก็ ตัวของโรเมโรเนี่ยก็ปัดได้ทั้ง2ลูกเลยนะครับคือตามรายงานนะครับว่าโซชาเนี่ยประทับใจฟอร์มการเล่นของผู้รักษาประตูอย่างโรเมโรมากๆนะครับแล้วเขาก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เกมวันอาทิตย์เนี่ยบิ๊กแมตช์เนี่ยยังไงผู้รักษาประตูก็จะเป็นเดวิดเดคาแน่นอนนะครับเกมในเกมนี้เองเนี่ยมันก็เป็นการเปรียบเทียบไปเฉยว่าคือมันเจอกับดาร์บี้เคาน์ตี้อ่ะแต่ถ้าเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อไหร่เนี่ยอันเนี้ยผู้รักษาประตูต้องเป็นดาบิดเดคาแน่นอนนะครับก็ตามนี้นะครับชื่นชมเซร์จิโอโรเมโรตรงที่ว่าเมื่อคืนนี้ผลงานดีนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอิกาโลกันบ้างนะครับหลังจากจบเกมเนี่ยพูดจบเกมนิดนึงนะครับเจสซี่ลินการ์ดจะเคืองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับอิกาโลนะครับยิง2ประตูในเกมที่ไปเยือนดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับในศึก FA คัพนะครับเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับคือในภาพใน Twitter ที่ผมแปะไว้เนี่ยก็จะเป็นลุคชอปอ่ะนะที่สัมภาษณ์กันแบบสนุกสนานเลยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับว่าสถานการณ์ของอิกาโลกับลุคชอเนี่ยคือลุคชอกลับมาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมอิกาโลก็ยิงประตูได้นะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่แบบว่าดีๆทั้งนั้นเลยสำหรับเรื่องราวของฟอร์แมนยูในตอนนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเวลูนี่กันบ้างนะครับการเจอกับต้นสังกัดเก่านะครับหลังจากจบเกมเนี่ยเวลูนี่เนี่ยก็เดินไปจับมือกับเพื่อนร่วมทีมและผู้ตัดสินนะครับแล้วก็ไปปรบมือนะครับให้กับแฟนบอลแมนยูนะครับจริงๆของดาร์บี้เคาน์ตี้เขาก็ตบมือให้แล้วแหละนะครับคือตามรายงานนะครับว่าลูนี่เองเนี่ยก็ยังคงเป็นที่รักของแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างสม่ำเสมอแฟนๆก็ยังแบบคือต้อนรับลูนี่อ่ะนะครับก็คือแบบเหมือนกับว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เขาเนี่ยต้องอยู่กันแบบฝ่ายตรงข้ามนะครับลูนี่นะครับก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับนักเตะหลายๆคนนะครับแล้วก็สวมกอดนะครับกอดกันว่าเนี่ยอย่างน้อยก็เป็นธรรมเนียมของฝรั่งนะครับก็คือการอำลาสโมสรของลูนี่เนี่ยคือจากกันด้วยดีนะครับก็ตามนี้นะครับแฟนบอลก็ชื่นชมเวลูนี่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ แบรนดอนวิลเลียมนะครับกับเวลูนี่นะครับมันมีอยู่ตอนท้ายที่จับมือตัวของแบรนดอนวิลเลียมมันก็เดินไปจับไหล่ของลูนี่นะครับแล้วลูนี่ก็หันมาพูดอะไรบางอย่างนะครับแต่ว่าจะสังเกตนะครับว่านักเตะทุกวันนี้เนี่ยเขาโดนแกะแม้กระทั่งการพูดจาจากปากได้ดูจากคลิปนะครับก็ลูนี่ก็เอามือปิดปากนะครับแล้วก็พูดคุยบางอย่างกับแบรนดอนวิลเลียมนะครับเหมือนกับว่านายทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วก็อยากจะแบบอะไรประมาณนี้ครับคือชื่นชมเด็กอะนะครับก็ลูนี่เองเนี่ยก็ happy นะครับก็ไม่ได้ happy ไม่ happy ตรงที่ว่าดาร์บี้แพ้นะครับแต่อย่างน้อยเนี่ย ความรู้สึกของแฟนบอลกับนักเตะทั้งสองคนเนี่ยมิตรภาพใช้คำนี้ดีกว่าก็ยังคงดีเหมือนเดิมนะครับลูนี่ได้ให้ข้อคิดกับแบรนดอนวิลเลียมไปแล้วนะครับว่าเขาควรจะทำ เกี่ยวกับอะไรหลังจากนี้นะครับก็เป็นเรื่องนอกสนามแล้วล่ะที่จะต้องคุยกันนะครับ เรามาต่อกันที่ลูกยิงประตูของอิกาโลกันบ้างนะครับโดยเฉพาะลูกที่3นะครับลูกที่3เนี่ยถือว่าเป็นลูกที่ตอกย้ำนะครับมันเป็นลูกที่2ของเจ้าตัวนะครับขออภัยครับ มันเป็นลูกที่3ในฤดูกาลนี้ที่ตัวของอิกาโลเนี่ยเล่นให้กับแมนยูนะครับ ประตูที่3ที่ยิงดาร์บี้เคาน์ตี้ได้นะครับต้องยกเครดิตให้กับอิกาโลเลยนะครับว่าสามารถเปิดช่องทางในการที่จะให้เพื่อนเนี่ย ลำเลียงบอลมานะครับแล้วตัวเองเนี่ยก็ยิงไป1จังหวะก่อนที่จะซ้ำลูกที่2เนี่ยก็เสียบคานบนไปนะครับก็ถือว่านะครับใครชมคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็ยังมองในลักษณะดีๆนะครับว่าตัวของอิกาโลเนี่ยมีสัญชาตญาณนะครับแต่ก็อย่างที่ผมบอกครับฟุตบอลมันตัดสินกันที่ด้วยประตูนะครับคือต่อให้กองหน้าคุณเก่งแค่ไหนก็ช่างนะครับแต่ถ้าไม่ยิงประตูเลยเนี่ยหาคนอื่นที่ยิงประตูได้ดีกว่ามาแทนที่ดีกว่านะครับซึ่งอิกาโลในเกมนี้เนี่ยก็ทำผลงานได้ดีกว่าเจสซี่ลินการ์ดอีกนะครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของลุคชอกันบ้างนะครับลุคชอนี่ยิงประตูแรกนะครับให้กับแมนยูขึ้นนำครับก็เป็นจังหวะที่เติมขึ้นมานะครับลุคชอก็ยิงเท้าซ้ายเนี่ยบอลกระเด้งพื้นนะครับเสียบมุมฝั่งซ้ายมือของผู้รักษาประตูไปนะครับตามรายงานนะครับว่าลุคชอเองเนี่ยค่อนข้างที่จะแฮปปี้นะครับหลังจากที่เจ้าตัวเองเนี่ยกลับมาโชว์ฟอร์มดีได้อีกครั้งนะครับแล้วก็มีจังหวะยิงประตูอย่างเงี้ยก็ไม่พลาดนะครับก็ตามนี้นะครับเป็นเรื่องดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของไวรัสโคโรนากันบ้างนะครับซึ่งในตอนนี้เองเนี่ยก็มีข่าวเยอะมากนะครับว่าโอ้โหแทบจะทุกมุมโลกแล้วล่ะตอนนี้แต่ยกเว้นบางประเทศนะครับที่เขาไม่ให้คนที่มีเชื้อเข้าไปเลยนะครับวันนี้นะครับพรีเมียร์ลีกนะครับได้ออกมาประกาศแผนการยกเลิกการจับมือนะครับก็เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบทีหลังนะครับเกมเมื่อคืนนี้เนี่ยจังหวะเดินลงสนามนี่ผมไม่ได้สังเกตนะว่าจับมือไหมนะครับแต่มันก็เป็นธรรมเนียมกับอังกฤษนั่นแหละนะครับคือหลังจากนี้เองเนี่ยพรีเมียร์ลีกนะครับอาจจะออกมาตรการในการป้องกันไวรัสโคโรนานะครับโควิด -19 เนี่ยก็อาจจะยกเลิกการจับมือนะครับซึ่งกัลโช่ซีเรียอาในตอนนี้ยกเลิกไปแล้วนะครับแล้วก็เดือนเมษายนนี้เนี่ยก็อาจจะหยุดการแข่งขันฟุตบอลกัลโช่ซีเรียอาอิตาลีนะครับทุกลีกเลยในประเทศนะครับแต่ว่าลีกอังกฤษยังไม่ยกเลิกนะครับก็ต้องรอดูกันนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้นะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้เลยนะครับเรื่องราวของจูดเบลลิงแฮมนะครับก็หลังจากที่ดอร์ทมุนด์มาดูเขาเรียกว่าส่งแมวมองมานะครับก็ผลการตอบรับของแมวมองก็คือจูดเบลลิงแฮม กองกลางของเบอร์มิงแฮมซิตี้เนี่ย เป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์อย่างแท้จริงใช้คำนี้นะครับนั่นก็หมายความว่าดอร์ทมุนด์จะเซ็นสัญญาถาวรกับจูดเบลลิงแฮมโดยจะทุ่มเงินประมาณ30ล้านยูโรนะครับแต่วันนี้นะครับสโมสร Manchester United ก็ไปดูฟอร์มการเล่นของจูดเบลลิงแฮมเหมือนกันนะครับและแมวมองก็กลับมารายงานโซชานะครับว่านักเตะคนนี้เนี่ยอายุ16ปีเนี่ยคือหนึ่งในสุดยอดกองกลางของโลกในอนาคตนะครับและ Manchester United เองก็จะไม่ยอมแพ้ในการเซ็นสัญญากับจูดเบลลิงแฮมเอามาให้มาอยู่ในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดให้ได้นะครับ เป็นไงบ้างครับสรุปข่าวสโมสร Manchester United ในช่วงเวลาประมาณเที่ยงกว่าๆนี้นะครับก็รอดูกันไปนะครับสำหรับอนาคตของอิกาโลว่าโซชาจะต่อสัญญาถาวรให้กับอิกาโลหรือไม่นะครับตราบใดที่อิกาโลยิงประตูให้กับแมนยูไปเรื่อยๆเนี่ยมันไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่จะต้องไปจัดคือไงอะไปห้ามเขาลงสนามนะครับส่วนเรื่องราวของเจสซี่ลินการ์ดหลายๆท่านก็ให้คำคอมเมนต์มาผมก็ขออนุญาตตอบตามฐานข้อมูลของต่างประเทศแล้วกันนะครับว่าโอกาสที่จะขายเจสซี่ลินการ์ดไปเนี่ยมีเหมือนกันแต่มีน้อยครับเพราะว่าในสื่อต่างประเทศยังมองว่ามันอยู่ที่เจ้าตัวเองด้วยว่าคุณฝึกซ้อมอะคุณเข้มข้นไหมบางทีฝึกไปเล่นไปมันก็ยังไม่โอเคแต่ที่แน่ๆเนี่ยเจสซี่ลินการ์ดยังคงมีประโยชน์กับ Manchester United นะครับ ขอบคุณทรูวิชั่นส์นะครับ สดทุกจุดสุดทุกจอนะครับ สนใจสมัครทรูวิชั่นส์ได้ที่เบอร์ 02 700 8000 นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ